อะไรยังไงล่ะ อะไรยังไงล่ะ
เนี่ยวันนี้ฉันจำเกมไม่ได้ฉันนึกว่าซื้ออิมซึม
อะไร
อีที่ติดข้างหลังที่แกหัวเราะกักกักกักอะ
ว่าซิมโอ้ยจังไร
จริงๆจะมาถ่ายให้ตีดูทำไม
แล้วทำไมมึงอะตอแหลจังเลยเนี่ย ตอแหลจังเลยนะแล้วไงได้ผู้ชายชุดนั้นมาหาขอตังอะไรกูอีกเนี่ย
อ๋อเร็วเร็วขอตังค์หน่อยนี่กูเล่ากู
โอ้โหเป็นถึงช่างแต่งหน้ามือหนึ่งเนี่ยนะ
ไม่หนึ่งไม่หนึ่งนะโดยมีรักทุกเรียกคู่
แล้วให้รีบมารับนะมึงอะ
ไม่ได้
อีลี่มารับหน่อยสิ
ไม่ได้
อีลี่มารับ
มามือ
แล้วไปไหนมาเนี่ย
มาแถวนี้แหละ
มาออจังเลยนะมึงอะ
โอ้อะไรอะไรเงี้ยโอ้อะไรไม่มี
อ้าวไป
คุณค่ะ
ตอแหลมีแค่นี้แหละ80 บาท
หิวยังดี
เออเอาไปเถอะ
เออ
ตอแหลไม่ได้ดิไปดีลืมกูเลยเนาะ
ไม่ลืมไม่ลืม
อย่ามาตอแหลเลยกดเฟซมันก็ไม่เคยกดลงกดไลค์ไม่เคยเลยกูเลย
ก็มันไม่ขึ้นอ่ะ
ตอแหล
แท้
ตอแหล
ค่ะคุณสุดขา
แล้วอยู่ไหนตอนนี้มึงอะสวรรค์คอนสมบัติคอนโดเออโดนเยอะจังเนาะ
สมบัติคอนโด หูลืม
นะให้ผู้ชายชุย
รู
ไม่จ่ายแผ่น อื้อหือหลังจุง
ไปแล้วสวัสดีค่ะ
หลังจุงนะมึงเนี่ยเนาะ หลังจุงจริง
ส่งอีเหี้ยก๊อกไอ้เหี้ยก๊อกอะ
ๆแล้วส่งมันส่งแน่เลย